สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันพุธที่ สิบสี่ ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสบายดีนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นๆหิมะตกนะทุกคนยังไงก็รักษาสุขภาพเนาะ ทางบ้านวันเองนะคะ เดี๋ยวรายงานสภาพอากาศทางบ้านวันก่อนนะ แบบเร็วๆเนาะ <laughs> ก็เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ หิมะเนี่ยเริ่มตกตั้งแต่เลิกงานประมาณบ่ายสามโมงนะคะ ตกมาปล่อยๆ ก็ตกมาทั้งคืนวันจันทร์ตกตลอดมาวันอังคารทั้งวันนะคะ แล้วก็วันนี้วันพุธนะคะ หิมะเพิ่งจะหยุดตกไปตอนประมาณ สิบโมงเช้านะคะ ซึ่งหิมะตก สองสาม วันติดต่อกันเนี่ย มีทั้งหิมะมีทั้งลมนะคะทุกคน หิมะเฉยๆเนี่ยพอจะออกเดินไปข้างนอกเนี่ย พอรับได้นะทุกคนสามารถจะเดินออกไปชิวๆนะ ถ้าไม่มีลมนะ แต่เมื่อไหร่มีลมผสมกับหิมะนะ บู๊ เย็นเข้าไปข้างในเลยนะทุกคน จะบอกว่า คนที่อยู่เมืองหนาวนะ และคนที่อยู่รัฐที่มีหิมะนะคะ พอจะรู้เนาะว่าถ้าหิมะมาพร้อมกับลมเนี่ย โอ้ย มันจะเย็น เข้าไปข้างในเลยนะทุกคน คือถ้าหิมะเฉยๆเนี่ยมันสามารถจะเดินแบบชิวๆออกไปข้างนอกเล่นสโนว์เนี่ยได้นะ แต่เมื่อไหร่ลมมาเท่านั้นแหละ โอ้ย ไม่เอาด้วยนะทุกคน โอเค ยังไงก็รักษาสุขภาพนะคะทุกคน ดูแลสุขภาพ เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะคะ เพราะว่าช่วงหิมะนะคะ ถนนนะคะจะเป็น ถ้าเกิดว่ามันฟรีตอนกลางคืนนะ มันจะเป็นน้ำแข็ง การขับรถนี่มันก็จะลำบากนะคะ บางคนสไลด์ออกข้างทางเลยนะ รัฐใกล้ๆวันนะคะ ก็เจอพายุเข้าเหมือนกันนะ พายุหิมะก็คือโคโลราโดเนาะ ก็เจอ สองสาม วันติดกันเลยนะคะ สนามบินนะคะ ก็ เครื่องบินนะคะ ไฟล์ต่างๆนะ มีการ cancel แล้วก็ delay นะคะ คือไม่สามารถจะบินได้นะทุกคนก็เห็นตามข่าวนะคะ มีคนนอนที่สนามบินเยอะเลยนะคะ คือแบบมันบินไม่ได้อะนะ แล้วก็ที่ทำงานวันเองนะทุกคน คนที่ทำงานเนี่ย คนที่อาศัยอยู่นอก town นะคะ เขาก็ขอกลับบ้านก่อนนะทุกคน เพราะว่าถ้าอยู่เนี่ย ถ้าทำงาน ในระหว่างที่หิมะตกเยอะๆเนี่ย ถ้าเราไม่กลับบ้านก่อนนะ ถนนที่จะเข้าบ้านของเขานะคะ เพราะเขาเขาอาศัยอยู่นอก town ใช่ไหม มันไม่มีใครไป grade หรือไม่มีใครไป plow นี่ทางเข้าให้นะคะ ก็เลยขอกลับก่อนก่อนที่หิมะมันจะหนาขึ้นนะคะ คือถ้าไม่กลับตอนนั้นก็คือต้องติดอยู่ที่ทำงานนะคะ ซึ่งทุกคนที่ทำงานเขาก็ไม่ได้อยากจะ ติดอยู่ที่ทำงานทั้งวันทั้งคืนเนาะ บางทีก็อาจจะเป็นวันสองวันเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าหิมะมันตกติดต่อกันนะ ก็ขอกลับบ้านตอนเที่ยงกันบ้างอะไรเงี้ยนะคะ บางคนก็ไม่สามารถจะมาทำงานได้ เพราะว่าถนนมันปิดนะทุกคน โอเคค่ะทุกคนยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ คนที่ดูคลิปวันนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ โอเค ก็มาอัปเดตกันต่อนะคะ สดๆร้อนๆนะคะ เพิ่งจะจบไป ก็ตามคาดนะคะ เกี่ยวกับการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในวันที่ สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ ธันวาคมนะคะ เฟดนะคะ ขึ้นดอกเบี้ยนะทุกคน ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามคาดนะคะ เจอโรมพาวเวลนะคะ ประธานธนาคารกลางสหรัฐนะคะ แถลงหลังการประชุมว่า เฟดนะคะ ยังต้องมีงานต้องทำอีกมากนะคะ เพื่อกด ภาวะเงินเฟ้อนะคะ ลงให้ไปอยู่ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ จะใช้ขั้นตอนต่างๆที่ทรงพลังตามมาอีกนะคะ <laughs> การตัดสินใจขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเงินแล้วก็เศรษฐกิจนะคะทุกคน คือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยประกาศขึ้นดอกเบี้ยครั้งที่เจ็ดนะคะของปีนี้ด้วยอัตรา ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ตามคาดของตลาดว่าเฟดเนี่ยหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะชะลออัตราเดิมลงหลังจากที่ขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะติดต่อกันมาสี่ครั้งนะคะ คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะคะมีมติเป็นเอกฉันท์เลยนะคะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นนะคะ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเป็นระดับที่สูงสุดในรอบ สิบห้า ปีนะคะ จริงๆแล้วนะคะทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ หลายครั้งอย่างที่ทราบกันนะ เจ็ดครั้งเนาะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาขึ้นจำนวนหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มี ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยจำนวนสองครั้ง และอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจำนวนสี่ครั้งนะคะ ส่งผลให้ ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรวมแล้วนะคะ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะ ก็ยังมีการคาดการณ์อีกนะคะว่าจะยังคงอัตรา ปรับอัตราดอกเบี้ยต่อไปอีกนะคะในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็จะไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจนกว่าจะถึงปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเฟดนะคะหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ยอยู่ระดับ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะคะ และเฟดเองนะคะจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับดังกล่าวเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะเพื่อรอดูว่ามีผลกระทบของการ คุมเข้มนโยบายการเงินที่มีต่อเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ นอกจากนี้นะคะเฟดคาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจำนวน หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็จะส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยปรับตัวลดลงสู่ระดับ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน ช่วงสิ้นปีดังกล่าวนะคะ และเฟดเองนะคะจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีก หนึ่งจุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า สู่ระดับ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่อัตราดอกเบี้ยระยะยาวนะคะจะปรับตัวสู่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งทางธนาคารกลางสหรัฐนะคะมีการกำหนดนะคะการประชุมของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคาร สหรัฐนะคะในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะก็จะมีดังนี้นะคะ เขาก็จะมีการประชุมในปีหน้านี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็จะมีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม แล้วก็ สอง ถึง สาม พฤษภาคม แล้วก็จะมีอีกทีวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ มิถุนายนในปีหน้านะคะ แล้วก็ครั้งที่ห้านี่ก็จะมี ในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ ครั้งที่หกนี่ก็จะเป็นวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กันยายน แล้วก็มีครั้งที่เจ็ดนี่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึง วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็จะเป็นครั้งที่แปดนี่ในปีหน้านะคะ ก็จะเป็นในเดือนธันวาคมนะคะ ในวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม ธันวาคมนะคะ ก็ยังไงเนาะเดี๋ยวเราก็มาตามกันนะคะว่าเขาจะ เป็นยังไงกันต่อนะคะ ในการ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ จริงๆแล้วนะคะทุกคนมันก็มีผลกระทบไหมมีผลกระทบนะ <laughs> วันว่า ทั้งเศรษฐกิจของขึ้นอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าเงินเฟ้อมันก็ทำให้แบบ ส่งผลกระทบต่อหลายๆอย่างในชีวิตประจำวันเราอะนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ข่าวอันนี้นะคะ เป็นตั้งแต่วันศุกร์แล้วล่ะ วันก็ไม่มีโอกาสได้มา นั่ง ทำคลิปแล้วนะคะ ก็มาวันนี้เลยแล้วกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นข่าวของเมื่อวัน วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีสสกว่า เจ็ดสิบ คนนะคะ ส่งจดหมายเรียกร้องให้ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ อนุญาตให้พนักงานรถไฟนะคะ ลาป่วย เจ็ด วันนะคะ คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อ่า ราษฎรนะคะ และวุฒิสภามากกว่า เจ็ดสิบ คนนะคะ ได้ส่งจดหมายถึงประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ เพื่อเรียกร้องให้เขาทำทุกอย่างนะคะ เท่าที่ทำได้เพื่อรับประกันว่าพนักงานรถไฟนะคะ จะได้ลาป่วยโดยได้รับค่าจ้างเป็นเวลา เจ็ด วันนะคะ คือข่าวอันนี้นะคะ มาติดต่อกันมาหลาย หลายเดือนแล้วนะคะ ที่วันเห็นนะคะ แต่ว่าวันศุกร์เนี่ยเขามีพูดถึงเรื่องนี้นะคะ ที่มีสสเจ็ดสิบกว่าคนนะคะ ส่งจดหมายเรียกร้องให้ไบเดนนะคะ ให้อนุญาตให้พนักงาน รถไฟลาป่วย เจ็ด วันเพื่อจะได้มีค่าจ้างอะไรประมาณนี้นะคะ สมาชิกสภานิติบัญญัติกล่าวขอบคุณประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะสำหรับการเจรจาข้อตกลงระหว่างผู้ให้บริการรถไฟบรรทุกสินค้าแล้วก็พนักงานรถไฟที่เป็นสหภาพนะเพื่อหลีกเลี่ยงการนัดหยุดงานที่อาจเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะซึ่งอาจทำให้ห่วงโซ่อุปทานเป็นอัมพาตและก็ส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจของประเทศอย่างมากนะคะคือข้อตกลงนะคะเขา ของสภาคองเกรสน่ะอนุมัติแล้วก็ไบเดนลงนามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ช่วยให้พนักงานรถไฟได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตลอดระยะเวลา ห้า ปีนะคะแต่ว่ามันมีข้อเสนอที่เขาแยกต่างหากออกมานะคะในการเพิ่มวันลาป่วยโดยได้รับค่าจ้าง เจ็ด วันสำหรับคน คนงานนะคะมีการผ่านสภาแล้วนะคะแต่ว่าล้มเหลวไม่ผ่านในวุฒิสภาหรือซีเนตนะคะ พรรคเดโมแครตนะคะหลายคนในซีเนตเนี่ยหรือวุฒิสภาเนี่ยลงมติไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงดังกล่าวนะคะเนื่องจากว่าไม่มีข้อกำหนดสำหรับการลาป่วยโดยได้รับค่าจ้าง แต่ว่าวุฒิสภาเนี่ยกลับผ่าน แปดสิบต่อสิบห้า นะคะ ส่วนไบเดนนะคะเขาก็กล่าวว่าเขาสนับสนุน การให้พนักงานรถไฟเนี่ยลาป่วย แต่ต้องการให้เป็นร่างกฎหมายที่มันแยก ต่างหากนะคะจากข้อตกลงเพื่อให้แน่ใจว่าข้อตกลง สามารถจะผ่านและหลีกเลี่ยงการนัดหยุดงานได้นะคะคือเขาแยกออกจากกันนะคะก็ข่าวนี้มันเป็นข่าวตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะทุกคนมันก็ ช้ากว่าปกตินิดนึงนะคะ <laughs> เนาะ ก็ยังไง มันก็อย่างที่บอกนะไม่ว่าทำไม เขาลาป่วยแล้วไม่ได้รับเงินชดเชยเหรอในช่วงที่ลาอะไรประมาณเนี้ยอย่างที่วันบอกนะของวันเนี่ย มันก็จะมี sick time อะเนาะลาป่วยอย่างเงี้ยคุณเขาก็จ่ายนะคะคุณมีการสะสมลาป่วย กี่ชั่วโมงชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างอย่างตอนนี้วัน ลาป่วย รวมแล้วสองร้อยเจ็ดสิบห้าชั่วโมงอะทุกคน คือถ้าป่วยเนี่ยก็คือสามารถจะ <coughs> ใช้เนี่ยเขาก็จ่ายตังเราอะไรประมาณนี้นะคะก็เหมือนวันลาหยุด vacation อะถ้าคุณใช้เขาก็จ่ายตังค์ นี่เป็นองค์กรใหญ่แต่ทำไมไม่มีไอ้ส่วนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้เนาะสำหรับคนที่ทำงาน <laughs> ในรถไฟเนาะ railroad อะไรพวกนี้นะคะจริงๆเงินเดือนเยอะนะคะอย่างเพื่อนวันอะ สามีเขาทำงาน railroad นะคะไปทุก state เลยนะ ก็ได้รับโบนัสปีนี้อะไรเหมือนกับ หมื่นกว่าเหรียญนะนะ เยอะเนาะ พูดถึงอะทุกคนหมื่นเหรียญ เราทำงานกี่ กี่เดือนถึงจะเก็บเงินได้เท่านั้นนะหมื่นเหรียญ เราเงินเดือนน้อยนะคะ ทุกคนก็พยายามเก็บตังค์แล้วก็ประหยัด ยิ่งค่าใช้จ่ายสูงๆนะคะ เนาะทำงานกันทุกคน ยังไงนะคะ ก็ขอให้สู้ๆนะคะ คนที่อาศัยอยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็คนที่ทำงาน หรือไม่คนที่ไม่ได้ทำงานนะคะ เป็นแม่บ้านหรือเป็น ทำงานอยู่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะ เลี้ยงลูกอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ช่วยๆกันประดัดประหยัดเนาะ เพราะว่าจริงๆอะ ค่าครองชีพมันสูง แล้วช่วงนี้อาหารอะไรเงี้ยมัน ทุกอย่างอะมันราคามันแพงขึ้นนะทุกคน double เลยนะ ไม่ใช่แบบเหมือนแต่ก่อนนะ ราคาน้ำมันอย่างที่เราอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ลดลงมันก็ไม่ได้ลงเยอะนะคะ ค่าแรงเรามันก็ไม่ได้ขึ้นไง ค่าแรงเรามันขึ้นกันนิดเดียวอะไรเงี้ยทุกคนมันไม่ได้แบบว่า สูงแบบ จะต้องเอามา cover กันได้อะไรประมาณนี้นะ มันไม่ใช่แบบนั้นไง คือถ้าไม่ประหยัดจริงๆ คุณจะไม่ได้อะไรเลยนะ แต่ว่าถ้าคนไหนที่มีพื้นฐานอะไรนะ ต้นทุนเขาสูงอะ่ะ มันก็ว่ากันไปอีกอย่างนะ อย่าง อย่างวันกับแฟนเนี่ย เอา เอาเฉพาะวันกับแฟนนะคะ เงินเดือนน้อยๆเนี่ยนะคะ คือ อ่า เรามีค่าบ้านที่ต้องจ่าย ค่ารถอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคน ที่ต้องจ่ายก็ ค่อนข้างจะประหยัดกันนะคะ คือมันก็แล้วแต่ครอบครัวนะคะ ทุกคน ถ้าอันไหนที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ สามารถจะ บริหารจัดการในครอบครัวได้ก็ทำไปนะคะ มันเป็นสิทธิ์ของแต่ละครอบครัว เราก็ไม่สามารถจะไปบอกใครได้ว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ มันแล้วแต่ครอบครัวอย่างของวันนะ เอายกตัวอย่างของวันง่ายๆนะ ของวันนี้ก็ เอ่อ สองคนทำงานใช่ไหม หูลับตับไหม <laughs> ว่า ว่าอย่างนั้นนะ คือ อ่า ก็เป็นพนักงานทั่วไปนะ อย่างแฟนมันก็หาเช้ากินค่ำอะไรประมาณนี้นะคะ เงินเดือนไม่ได้เยอะ แต่ว่าเราค่อนข้างจะประหยัดซื้ออะไรเท่าที่ซื้อได้ อะไรที่มันไม่ใช่จำเป็นน่ะ มัน เราก็ไม่ ไม่ ไม่ไปจ่ายตรงนั้นนะคะ อย่างวันซื้อบ้านใหม่ใช่ไหมคะ ซื้อบ้านเนี่ยคืออายุค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ มาซื้อบ้านตอนอายุเยอะแล้วอะไรประมาณนี้ทุกคน เราต้องเก็บ เงิน เพื่อจะผ่อนบ้านใช่ไหมคะ ค่าใช้จ่ายในบ้านอะไรอย่างเงี้ย คือซื้อบ้านเราก็มีตกแต่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเราไม่ได้แบบไปแบบ ไปจ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายนะคะ ต้องดูฐานเงินเราด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง มันใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะ อุ้ย คูเปอร์เห็นก้นอยู่ตรงนั้น <laughs> มันใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะนะคะ พูดถึงในในต่างประเทศนะคะ ก็เนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกคน อาจจะพูดเยอะหน่อยนะ คนนานๆทำคลิปทีเนาะ ก็ วันนี้นะคะทุกคนวันก็ได้ทำคลิปเร็วหน่อย <laughs> อะไรหรือเปล่า วันหยุดทุกคน วันตื่นสายนะ วันนี้วันตื่นประมาณ กี่โมงอะ เกือบเก้าโมงเช้านะวันไม่ได้นอนหรอกทุกคนมันก็แบบ เขาเรียกอะไรอะ นอนเล่นอยู่ที่นอนอะนะเพราะว่านานๆมันได้หยุดทีนะ วันเดียวเองทุกคนได้หยุดก็เลย นอนเล่นอยู่ที่อ่า <laughs> ที่อยู่ที่ห้องนอนนะนะมันก็เลยนอนกลิ้งไปกลิ้งมานะทุกคน ก็เวลาไม่ได้ทำงานเนี่ยมันก็มีความสุขดีเหมือนกันนะ ได้วันเดียวตื่นเต้นมากตั้งแต่เมื่อคืนแล้วโอ้โหแต่ว่าดีหน่อยนอนหลับเนาะนอน เอ่อ จะบอกว่าเป็นคนนอนหลับง่ายไหมนอนหลับง่ายเหมือนกันนะเพราะว่ามันเหนื่อยในทำงาน <laughs> หลังจากวันนี้ไปนะทุกคน วันหยุดใช่ไหมก็ได้หยุดอีกทีนู้นวันพุธหน้านู่นนะทุกคนถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะทุกคนอาจจะฟัง วันบ่นไปเรื่อยนะใครเบื่อก็ผ่านได้นะทุกคนบางทีลงคลิปทุกวันก็กลัวเบื่อ จริงๆนะทุกคนวันก็เกรงใจเหมือนกันนะเหมือนกับ ทุกคนต้องมาดูคลิปอะไรเงี้ยเนาะ ลงทุกวันก็เหมือนกลัวจะเบื่ออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วนะคะทุกคนวันก็อยากทำคลิปทุกวันนะคะ ถ้าไม่เหนื่อยมากนะคะแต่ว่าพยายามจะทำ พักผ่อนด้วยอะไรด้วยนะคะแต่มีความสุขนะเวลาทำคลิปอะ จริงๆได้มันได้คุยไงวันไม่ได้คุยกับใครเลยทุกคนก็มานั่ง คุย ใน YouTube นี่แหละ โทรศัพท์ก็โทรออกไม่ได้ว่าจะโทรหาพ่อตั้งแต่ วันพ่อยังไม่ได้โทรเลยทุกคนโทรศัพท์วันมันมีปัญหาเรื่องโทรออกนิดนึง ก็เลยจะให้แฟนแก้ก็เลย ว่าจะโทรหลังจากที่แก้ไขเสร็จแล้วนะคะ ก็คิดถึงพ่อเหมือนกัน คิดถึงคนที่บ้าน <laughs> คิดถึงพ่อนะคิดถึงแม่นะทุกคน <laughs> เฮ้ยอยากกลับเมืองไทยเหมือนกันล่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็อย่าเบื่อนะทุกคนมันก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพคิดถึงนะพ่อคิดถึงนะแม่ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปวันนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ระวังเดินทางไปไหนมาไหนด้วยนะคะทุกคน จะบอกว่าประหยัดประหยัด <laughs> ตามเคยโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้วันก็มาเท่านี้นะคะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ